วันนี้ทีมงานโฟทีเดินทางมาเกือบจะใต้สุดแล้วนะฮะมาที่พัทลุงข้างหลังผมนี่คือป่ามังคุดส่วนมังคุดแปลงหนึ่งนะครับที่อ,อยู่ในการดูแลของพี่ครามับซึ่ง ออกก่อนชาวบ้านเขาทุกปีเลยติดต่อมาเป็นเวลา3ปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังจากปากนะครับพี่ครามของเราเลยนะครับพี่ครามแนะนําตัวกับผู้ชมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่ภูเกิจคงชูหรือพี่การนะครับอยู่ปากตะยมตะกลุงครับพี่รู้จักโฟชีมากี่ปีแล้วประมาณ3ปีกว่าครับสิ่งที่พี่เห็นมาตลอดเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง เราใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะ่าเริ่มที่ว่าประทับใจคือการออกยอดการออกผลมังคุดเนี่ยมันมันให้ผลยังไงบ้างครับอของพี่นะลามต้่ได้กลกาวไว้คือออกขอนฤดูการประมาณออกผอเพื่อนนะนะประมาณเกือบเกือบเดือนถ้าออกก่อนเขานี่ผลที่ได้ราคามันมันดีใช่ไหมราคาดีครับขอนฤดูการราคาดีนิดหนึ่งตลอด3ปีเลยเราตลอด3มป,นะปีเราขาย่อนเพื่อนก oh, <no. S 2> ารติดลูกลูกที่ออกมานะจะมีลักษณะที่ว่า เขียวแล้วก็แววคือมันวาวกว่าการใช้สารเคมีอ่าใช่แล้วไอ้ชุดที่สุดๆเลยคือน้ําหนักเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไอ้โพซีนะไซส์มันจะอยู่ประมาณ1ิบเจลูกแล้วหลังจากการใช้โฟีแล้วมันเป็นยังไงพี่อ่าพอใช้โฟเียังเหลืออยู่ประมาณรักแปเ้าลูกต่อกิโลก็คือลูกใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ขึ้นโอ้อย่างนี้ก็ชาวสวนก็ชอบสิอ่าอันนี้คือประเด็นแรกๆที่แบบพอลองฉีดปีแรกแล้วมันได้อย่างนี้จริงได้อย่างนี้จริงๆครับ ปีแรกเลยชัดเลยผิวเงาผิวเอา<ถ>น้ำหนักดีลูกใหญ่รสชาติเป็นไงรสชาติอ่าโอเคเลยอาจารย์หวานรสชาติหวานกับอาจารย์ลองจะดูทักฆ่าหนึ่งนะเราเข็บไปทักฆ่าหนึ่งนะครับเป็นลูกกัดไม่เกินหนึ่งหนึ่งกิโลไม่เกนะินอาจารย์ถ้ากลางเรียงหนึ่งเป๊ะหรือหนึ่งซิปนะครับที่เราเห็นตามตลาดที่ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณ30กิโลอ่า30กว่าโลในนั้นจะเจอลูกที่ตกไซสคุณภาพไม่ได้ไม่เกินโลหนึ่งไม่เกินกิโล สามขีดห้าขีดเจ็ดขีดอะไรใช่แล้วแต่สามลูกสี่ <4 S 1> ลูกห้าลูก,ลก,ลกบางทีก็6ลกลูกอะไรอย่างนี้เนไมแต่ไม่เกินสิบลูกรอกโอ้โหนี่ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับหลังจากเริ่มใช้กุดีปีแรกนะปีแรกเก็บผลผลิตนะจากปีก่อนเราไม่ใช้กุฏีได้สามแสนกว่าปีหลังเรา <c oughs> ใช้ปกฏิผลผลิตได้มาประมาณเกือบห้าแสนกว่าบาทปีที่สองเป็นไง่อ่าปีีปีที่สองเราก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะปีที่สองเพิ่มมาอีกประมาณสักหกแสนกว่าบาท ก็เฉลี่ยเพิ่มปีละสักว่าเ,เนี่ยปีนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะปีที่3าย่างปีที่4นะ,ะตั้งเป้าไว้น่าจะติดประมาณล้านเลยเมื่อกี้เท่าที่ดูในแปลงเรียกว่าทุกชอ่กชอติดหมด,ต,ด,หมดติดหมดคือ60% เกิน60%ครับว้าวคือรุ่นที่แบบในฤดูปกติเนี่ยครับในฤดูเปลี่ยนงทำนอกฤดูนะอ่าใช่ครับผมเพราะว้เด่าใจห้าสิบเปอร์เซ็นตก็หรูแล้วหรูแล้วหรูแล้วอย่างแต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันมันเกินมันเกินหน้าติดแล้วมันเกินเป้าแล้วนะครับลบเกินเป้ามา3ปีเลยไหมอ่าสามปีซ้อนเลย3ปีซ้อนครับโอ้โหสุดยอดเลยต้นทุนล่ะค่าปุ๋ยค่ายาค่าปุ๋ยค่ายาไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้ลดลงครับลดลงเคมีอยากเมื่อก่อนใช้ปีหนึ่งเกือบเกือบ เศษนะาหยาดเดี๋ยวนี้เหลือสามสิบเมตรหรอกจากเกือบแสนเหลือสามหมื่นประหยัดไปหกเจ็ดหมื่นนะครับอ่าใช่โอกลิ่นเนี่ยโอกลเมนไม่ได้เป็นเรี่ยเก็บเลยสิบไร่เนี่ยใช้ครั้งละสองเฉลี่ยเดือนละสองครั้งอ่าเดือนละสองซองสองครั้งประหยัดไปได้โอกลิ่นหมื่นได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกประมาณแสนกว่าบาทพี่ทางครับมีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านมาครับบอกได้เลยครับครับเกษตรกรพี่ใช้มาโฟูซีมาสามปีนะ ประทับใจตรงไหนประทับใจปัวซีตรงที่ว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะต้นไม้อะไรก็สมบูรณ์กันเยอะหลังจากใช้ปัวซีมานะเรื่องปุ๋ยเคมียาฆ่าแมาลงอะไรพี่ก็ลดลงลงเยอะเลยนะกาใจะจ่ายพี่ลดลงประมาณ3-40อนะเหลือตังค์เก็บเยอะและผลผลิตจะเพิ่มขึ้นทุกป,ปีของพี่นะลองดูนะเกษตรกรสวนมังคุดเจ้าไหนสนใจติดต่อมาได้เลยหรืออยากหาซื้อใช้ที่ไหนก็ได้ลองใช้ดูนะ ครับผมวันนี้นะครับในนามของ 4T นะครับออนทัวร์ทั่วประเทศไทยไปทุกที่ที่ใช้ 4T คงต้องกราบลาเกษตรกรทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ในที่นี้เลยนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับบสวัสดีครับบวัสดีครับ